สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับแอดมินนะครับ เจ้าของเพจเครือข่ายเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้นะวันหยุด ของผมก็ จะมาเข้าป่า สวนนะ ทั่วๆไปของ ผมเองนะฮะที่ปลูกไว้นะครับ วันนี้ก็มาถางหญ้าแถวสวนมะพร้าวนี่เอง ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับไร่นาสวนผสมนะครับ มีพืชทุกอย่างนะฮะ ก็มีทั้งกินได้นะฮะแล้วก็เป็นไม้ ที่ สวยงามนะก็มีนะครับเป็นไม้ผลไม้ก็มีนะครับ ที่อยู่นี้ก็คือเป็น ร่อง สวนมะพร้าวกล้วย นะมีกล้วยมีตะไคร้นะครับ ซึ่งปลูกแซมระหว่างมะพร้าวและกล้วยนะครับเพื่อไม่ให้เสียพื้นที่นะครับ แล้วก็มีร่องน้ำเนาะ ช่วงนี้ก็ อาจจะ ยากขึ้นนะเยอะสักนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันคุมหน้าดินของเรานะครับให้มันความชุ่มชื้นนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็จะเป็นปุ๋ยนะชั้นดีให้กับ พืชของเรานะครับ ก็วันนี้นะฮะก็ค่อยๆตัดต้นกระถินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ คุมไว้นะฮะกับดินเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นปุ๋ยนะฮะให้กับต้นไม้นะครับ มีกล้วยนะ ปลูกกล้วยเอาไว้กินนะฮะเหลือแบ่งปันนะครับขายบ้างแบ่งปันบ้างนะครับ ก็ อยู่กับธรรมชาตินี่ก็ มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะ อยู่กับร่มไม้นะอากาศเย็นสบายนะครับเป็นธรรมชาติมากๆนะ ผมว่ามันก็ แล้วแต่นะครับคนที่ชอบนะครับชอบธรรมชาติก็จะรู้สึกว่า มันดีนะครับต่อจิตใจนะครับและก็ร่างกายของเราเองนะฮะ อันนี้นะครับเห็นไหมโคท็อป โคท็อปก็ถางหญ้ากองไว้นะครับ เดี๋ยวให้มันแห้งเดี๋ยวมันก็ร่วงใบไม้มันก็ร่วงลงไปพื้นดินนะ มันก็เป็นปุ๋ยให้กับ พืชของเรานี่เองนะต้นมะพร้าวก็สูงมากนะครับมะพร้าวแกงเนาะ เดี๋ยวมันก็ มีลูกแล้วมันก็ร่วงลงมาแล้วก็เก็บไป ทำ น้ำกะทินะแกงก็ได้นะแกงกะทิก็ได้หรือทำขนมก็ได้นะประโยชน์มากมาย นะครับน้ำก็กินได้ นะครับ เนื้อก็เอาไปคั้นเป็นกะทินะ เปลือก นะครับก็สามารถที่จะไปก่อไฟได้นะครับติดเตาได้ ขุยมาอ่า ขุยฝอยๆก็เอาไป ใส่ต้นไม้นะครับ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินนะครับทำให้ต้นไม้เราก็งอกงามได้นะครับประโยชน์มากมายนะครับวันนี้นะครับโค้ชท็อปขอ พูดคุยกับท่านผู้ฟังไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวไงก็ อัปเดตอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะในเพจนะครับ เครือข่ายนะครับเกษตรพอเพียงสวัสดีนะครับ